สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับนัดจังชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปดู แห่ปราสาทผึ้งนะคะ วันนี้นะคะก็จะไปดูเขาวาดรูปกันนะว่ามันจะเป็นยังไงที่ห่างหายไปนั้นก็ไม่มีเวลาถ่ายนะคะไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็เห็นเพื่อนแล้วนะคะ
ไหนเพื่อน นู่น ไหน ดูสิเพื่อนอยู่ไหน นี่เหรอ อ๋อ
ตอนนี้นะคะก็คือปราสาทผึ้ง อันนี้เขาทำมาจากเทียนใช่ไหมหรือว่า
ใช่ขี้ผึ้ง
เขาทำมาจากขี้ผึ้งหรือว่าเทียน ตอนนี้ก็ ใหญ่มาก
ใหญ่มากอลังการมาก สวยมาก อันนี้ขบวนวัดอะไรลูก นี่มาดูข้างหน้านี่
วัดสะพานสิรินะคะ
ค่ะต่อไปล่ะมา ต่อไปเราไปวัดไหน เหมือนกัน ข้างหน้านี้จะเป็นปราสาทผึ้งโบราณเราจะเอาเกวียนลาก
เพื่อนหนูได้วาดอันนี้แหละปราสาทผึ้งโบราณ
เออ
ปราสาทผึ้งโบราณสวยมาก
สลักเป็นอะไร ทหาร ทหารไปทำอะไร อย่าจับอย่าจับ มันจะลอก มีพญานาค
มดด้วย
ข้างบนเนี่ยสวย
ข้างบนสวยมาก เหมือนดินน้ำมันนะ ข้าง ข้างบนตรงนี้ก็คนต่อสู้กับ เก็บพญานาคสวย
อย่าไปจับอย่าไปจับ
ตาสวยมากเลย ของวัดและบ้าน เทศบาล ตอนนี้นะคะก็ถึงขบวนที่สามแล้วนะคะ คืออันนี้ก็แห่ปราสาทผึ้งโบราณเหมือนกัน พญานาคของคนในสมัยโบราณ
สวยไหมขบวนนี้
พญานาคสวยมากขบวนนี้สวย สวยมากๆ อันนี้นะคะก็เป็นขบวนที่ สาม ก็จะเป็น วัดบ้านพะเนานะคะก็คือวัดบ้านเรานั่นเองนะคะก็ วัดโกะสมส้มโฮง
วัดกกส้มโฮง สวยไหมขบวนนี้
สวยมากแต่ว่าบ้านพะเนาก็สวยแบบนี้นะคะ อันนี้คือสวยมากทุกคนมันเป็นแบบ ตรงวัดอะสีเหมือนกันเสื้อผ้าเหมือนกันแต่ว่า มันคนละแบบ ต้นไม้ต้นไม้
อืม
ถ่ายรูปเล่นกับบรรทัดด้วย สวยมากเลย
เขาทำอะไร
เขาจะเขาน่าจะเอาแบบที่ที่ทำไอติมอ่ะ เอาเอาเทียนไป ให้มันละลายแล้วก็เอาจุ่ม เอาขึ้นมาแล้วก็ เอาแช่น้ำแล้วก็จุ่มแล้วก็เอากาว ใช่ไหม
ใช่
มีน้ำด้วย
ติดดอกผึ้งเขาเรียก
ขบวนที่ห้า สวยมาก
ขบวนอะไร
วัดป่าสุภาวาสนะคะ
ไปเข้าไปดู
ทุกคนรูปพระสวยมาก หัวพระเหมือนมาก
พนมมือสิ ไหว้พระพระ อันนี้คือรูปหลวงปู่
ตรงนี้สวย
หลวงปู่มั่น
ทุกคน ทุกคนคะร้อนมากเลยก็เลยสวย
มาทางนี้
ไปไหนไปทางไหนก็มีแต่ตัวนี้
ปราสาทผึ้งโบราณต้องมี มันต้องมีทุกขบวนไงลูก มามาเด็ดดู
อันนี้ก็ เป็นวัดปกติแต่ว่า บันไดหลายชั้นมากทุกคน ถ้าถ้ามันเป็นวัดแบบนี้จริงๆจริงๆอ่ะเหนื่อยแน่นอนกับบันไดตัวเนี้ย
มีสิคะมีจริงๆ
จริงเหรอ
จริงสิ
อยู่ทับทำผาแด่นใช่ไหม
ไม่ใช่
แต่ว่าบันไดเหมือนไว้ทำผาแด่นเลยเพราะว่าทำผาแด่น บันไดสูงมาก ไปทางไหนก็มีแต่พระนะคะทุกคน คนติดตามเราเริ่มประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสองแล้วนะติดตามเยอะๆนะคะ อันที่หก แห่ปราสาทผึ้งอันที่หกนะคะชื่อว่าวัดศรีสุมังนะคะ
ไปเข้าไปดูกันเลย
จะถ่ายไหม
แห่ปราสาทผึ้งโบราณสวยมากเลย
เอาหนูเข้าไปเร็วๆลูก
เหรอ เห็นพระอีกแล้ว
แต่ละวัดเขาก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ
เหมือนในทันพระเด่มเลยอะเห็นรอยสักอันเนี้ยเขานอน
ค่ะนี่เป็นตอนที่พระพุทธเจ้า ปรินิพพาน
เสียใช่ไหม
ประสูติตรงตรงฝั่งข้างหน้านั้นนู่นน่ะ นู่นน่ะจะเป็น แรกเนี่ย เนี่ยอันนี้ประสูติ
พระสูตร
ประสูติแล้วก็มาตรงตรัสรู้
อันนี้เขานอนหรือเขาเสียชีวิต
อันนี้นอนก็ปรินิพพานพระพุทธเจ้าทรงปรินิพพาน เขาก็จะบอกเรื่องราวเป็นประวัติ เหมือนกันเห็นไหม สองข้างเหมือนกัน ข้างบนก็จะเป็นเหมือนกันยอด
มัน มันมีแบบ หยดหยดน้ำมา <laughs> เย็นมากเลย
มันร้อนเขาก็เลยเอาน้ำมาปล่อยใส่ สวยมาก อ่าจบคลิป
อ่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ครบหนึ่งพัน คนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ บ๊ายบาย สวยไหม
สวย